ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตให้แล้วท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับสนอกสนใจครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงนั้นของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศและลายเสียงมวยมีให้ฟังฟรีๆต้องสมัครเท่านั้นต้องสมัครเท่านั้นกับกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธากลุ่มกีฬามวยพักยก 168 ผมเมธาการันตีครับอ่ะต่อไปครับเราจะเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองครับประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคมนะครับคู่แรกจะเป็นเรื่องของฟุตบอลบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางเจ้าหมาป่าแห่งวาซิเนียไฟบวกนะครับวันนี้จะเปิดสนามยูโรป้าปาร์คสตาดิโอนครับรับมือกับทางทีมฟอร์มแกร่งทีมฟอร์มแรงของทางวอฟบวกนะครับฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟช่วงเวลา 2:30 น.นะครับทางเจ้าบ้านครับก็คือทางไฟบวกนั้นครับก็มีทางยูเรียนกับชูตเตอร์คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางวอฟบวกนั้นก็มีทางรับฮาเซนฮุตเติลคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางเจ้าบ้านครับคือทางไฟบวกนั้นมีชนะ2เสมอ2แพ้ไป2ล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอกับทางออฟเฟนไฮมา 0-0 นะครับส่วนทางครับวอฟบวกผู้มาเยือนผลงาน5นัดหลังสุดชนะมารวดล่าสุดเป็นฝ่ายครับชนะทางไมล์05มา 4-3 นะครับฟุตบอลคู่นี้ราคาเล็กกว่าทางเจ้าบ้านทางไฟบวกครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกลบ5นะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกเรื่องของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับว่ามีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเจ้าบ้านครับทางไฟบวกในด้านของวันนี้ครับ line up นักเตะจะเป็นของระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าโนอาครับอาร์ทิโปรูยืนเฝ้าเสาให้ทางไฟบวกสี่ประการหลังแผง back four จะเป็นเจ้าลูคัสครุปเลอร์ครับกับทางเจ้ามัตเทียนกินเทอร์นะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเจ้าฟิลิปนะครับไลอาสนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าคิดเทียนกุสเทอร์นะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางเจ้าบ้านทางไฟบวกนะครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้ามาซิมิเลียนครับอักเซนไตกับทางเจ้าลูคัสนะครับฮอตเลอร์และทางเจ้าลัสที่โดอินนะครับก็เป็น3แดนกลางครับของทางไฟบวกเจ้าบ้านนี่กองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าครับเมอร์ลินโรสครับตัวที่1ตัวที่2ครับวินเซนโซกริฟโฟนะครับและวันนี้หน้าป้ายเป็นทางเจ้ามิคาเอลครับกาโกลิสนะครับก็เป็นรายชื่อของทางไฟบวกเจ้าบ้านนะครับอ่ะต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมทางคู่มาเยือนกันบ้างคือทางโวบวกนะครับแต่ทางโวบวกนะครับผลงานดีมาก5นัดหลังสุดชนะมารวดอ่ะเรามาดูการจัดทัพกันนะครับทางโวบวกครับวันนี้นะครับ line up นักเตะจะเป็นของระบบ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านคามิดนะครับกาบัสยืนเฝ้าเสาให้ทางวอล์ฟบวกนะครับสี่ประการหลังแผงแบ็กโฟร์จะเป็นทางคีเลียนพิสเซอร์กับทางเจ้าดานิดนะครับวัตโลนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับบิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าคอนดิสตอฟนะครับคาร์สกีสนะครับดาวเตะทีมชาติกรีซยืนคู่กับทางเจ้าโยฮาคิมครับมาร์เล่รับบทเป็ดบาทเป็นทางของวิงแบ็กฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้าเบนดาไรครับรวมถึงทางเจ้ามักซิมิเลียนครับอาโนจะรับบทบาทเป็นเพย์เมเกอร์เป็นจอมทัพกับเคลื่อนไปเล่นเกมแดนกลางนะครับมิดฟิลด์ตัวตัดเกมจะเป็นทางเจ้าลีเดนบากูนะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำเป็นทางเจ้าโยนาดวินนะครับตัวที่2เป็นทางเจ้าดีอาโกโทมัสนะครับและวันนี้หน้าเป้าเป็นทางเจ้าโมฮัมเหม็ดครับอาโมรานะครับฟุตบอลคู่นี้ครับทัศนะมุมมองผมมวยหูเมธาเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับว่าผู้มาเยือนทางวอล์ฟบวกนั้นถือว่าผลงานดีมากครับ5นัดหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครครับส่วนทางเจ้าบ้านนี่ผลงานก็ถือว่าผีเข้าผีออกวันไหนดีก็ดีใจหายวันไหนจะรั่วรั่วเลยนะครับฟุตบอลคู่นี้ครับผมเมธายังชื่นชอบทางทีมฟอร์มแกร่งทีมฟอร์มแรงคือทางวอล์ฟบวก5นัดหลังสุดไร้พ่ายที่สำคัญม้ากำลังคึกนะครับอย่าเอาอะไรไปขวางวันนี้นะครับราคาครึ่งลูกวันนี้ให้ลองครับที่ทางวอล์ฟบวกนะจัดไปที่ทางวอล์ฟบวกวันนี้ผมชอบวอล์ฟบวกมากๆส่วนตัวผมก็กดจิ้มครับวอล์ฟบวกไปด้วยจะเป็นเรื่องของฟุตบอลคู่นี้นะครับส่วนคู่ที่2เป็นฟุตบอลครับกาโซซิอาร์ที่อิตาลีค่ำคืนครับเอมโปลีวันนี้เปิดบ้านเจอทางกระทิงหินโตริโนฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางกระทิงหินโตริโนครับผู้มาเยือนครับราคาปอลองทางโตริโนครับและคู่ต่อมาครับเรอัลบายาโดลิดครับวันนี้เจอกับทางครับบาเลนเซียฟุตบอลคู่นี้เป็นฟุตบอลลาลิก้าประเทศสเปนนะฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบทางบาเลนเซียนะครับและคู่ต่อมาครับเป็นเรื่องของวันนี้นะครับลีกเออร์นะครับตูรุตวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางไซเอเตียนะครับฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางตูรุตนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดเป็นฟุตบอลนะครับเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้แกะเขาเหล็กวันนี้จะเปิดบ้านครับชนะทางปอร์ตสมัตไปได้นะครับในเรื่องของวันนี้ก็จบลงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ผมเมธาเกาะติดขอบตาช่างครับพรุ่งนี้ผมเมธาเกาะติดขอบตาช่างนะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมวยช่อง3นะครับข้อมูลสำคัญดูได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ